มีเรื่องตำรวจอีกอีกอีกกรณีหนึ่งนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นวันนี้ตอนบ่ายโมงครึ่งบนทางด่วนยกระดับอุตราภิมุขโทเวฝั่งขาออกนะฮะอยู่หน้าศูนย์อบรมลูกเรือการบินไทยอยู่ตรงดอนเมืองนะครับ มีรถแท็กซี่คันหนึ่งนะครับ คนขับเนี่ยชื่อนายวิชัย ขุนรงค์นะฮะก็ขับแท็กซี่คันนี้นะฮะอยู่บนอยู่บนทางด่วน แล้วก็กำลังจะพาลูกสาวนะครับไป ไปดูเรื่องการเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชมครับปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับ ขับมาชนท้ายรถแท็กซี่ของคุณวิชัย นี่ครับและคนขับเนี่ยก็คือร้อยตำรวจตรีประโยชน์กรเกษมอายุห้าสิบสี่ปีเป็นรองสารวัตรจราจรสนทางด่วนหนึ่งนะครับ พอชนปุ๊บนะฮะ ตัวเองก็กระเด็นไปยี่สิบเมตรได้นะครับแล้วก็เสียเลือดมาก แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิไปดูเนี่ยนะครับยังไม่เสียชีวิตนะฮะแต่ก็หายใจรวยรินมากและที่สุดก็ตาย
ครับ อืม
นี่ฮะ
คือ โอ้โหยับเลยนะ
นี่เป็นสภาพรถนะฮะฮอนด้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูภาพกล้องวงจรปิดอีกทีนะฮะ ที่เกิดเหตุนี่นะฮะ รถแท็กซี่เหมือนชะลออยู่นะฮะนี่นะฮะ
อืม
ขับขับ
รถแท็กซี่อยู่เลนซ้ายสุดนะ
ใช่ฮะขับชะลอชะลอแต่ว่ารถ ของทางด้านตำรวจเนี่ยมา โอ้โหนี่ฮะแล้วก็ไม่พ้นฮะ
อืม
กระเด็นนะฮะเห็นคนกระเด็นเลยนะฮะ
อืม คือถ้าเรามองจากภาพในกล้องวงจรปิดนี้เราจะเห็นว่า จู่ๆเนี่ยรถแท็กซี่ก็ชะลอความเร็ว
เออ
แล้วก็หยุด
เออ
หยุดด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
ไม่รู้หยุดเพราะอะไรแต่ว่าจักรยานยนต์เนี่ยตามหลังมาด้วยความเร็วก็พุ่งชน
อืม
เนี่ยฮะ คือคงคงจะยังไม่ทันมองอะว่าข้างหน้ารถหยุดแล้ว
ใช่ นะฮะ
แต่ปัญหาคือทำไมจู่ๆรถแท็กซี่เนี่ยหยุด
นี่ฮะ
หยุดบนทางด่วน
ซึ่งเบื้องต้นทางตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหา คนขับรถแท็กซี่นะฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า
ครับ
คือมอเตอร์ไซค์ตำรวจก็ก็มาค่อนข้างเร็วด้วย
อืม
แล้วก็ไปชนท้ายเขานะฮะ